ขนมครกน่ากินมาก
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยหนมครกเหรอ
ใช่
ฮัลโหล
ว้าว How much?
How much?
How much?
<laughs>
How much?
How much? 8 piece ကို1000ကျပ်
1,000 จัด
8 piece
Egg piece 1,000 8 ชิ้น
Egg piece 8ชิ้น
1,000
อ๋อ โอเค เอางั้นเอา8ชิ้น โอเค You can mix มันมีไส้อะไรบ้างดาวไปดูหน่อย
โอเค 1,000 ว้าว
You can mix.
Spicy.
Yeah. อ๋อ spicy โอเคลอง
Spicy and what?
1 for 200 ကျပ်
Egg. อ๋อ egg นี่เพิ่มอีกสอง <laughs> โอเค
<laughs>
spicy นี่ค่ะทุกคน
นี่นะครับอันนี้เขาทำสดๆเลย
อันนี้เป็นขนมครกเมียนมาค่ะ ดูกระทะใหญ่มากเลยนี่
เออ
นี่แล้วมาดูแป้งเขา
นี่ให้ดู โอ้ นี่นะ
ว้าว
อื้อหือ
พี่ลุงจ่ายตังค์ด้วย
โอ้ นี่ไง นี่ไงเขาราดอย่างนี้เลยเรา
โอ้
นี่นะครับ อันนี้เป็นขนมครกที่เมียนมานะครับ โอ้
กระทะเขาใหญ่มาก
เออ แล้วทำกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ
อยู่ที่ภูกามนะคะ
โอ้โห อันนี้เขาขายยังไงล่ะ
อันนี้8ชิ้น 1,000
8ชิ้น 1,000นะครับ นี่ ดาวซื้อมาแล้ว8 ชิ้น
ได้ค่ะ
1,000 นี่เดี๋ยว
จ่ายเงินด้วย
ผมให้ดูอันนี้ นี
ประมาณนี้
่ spicy
Spicy and egg.
อันนี้เป็น egg ไข่ ฮาดาวจ่ายเงินเขาก่อน <laughs>
Spicy
စော်ကြီးကပြောက်သွားအောင်စပိုင်စီက
ถือก่อนลุง
นี่
โอเค
Okay, thank you.
1,000 thank you. มาลองกินขนมครกที่เมียนมากันค่ะทุกคนนี่ร้อนๆเลยนะคะ
มาครับ Your language what is it?
What you call?
ฮะ
မုတ်လင်မရ
มงเลเมีย
အဲ
มงเลมยา
อ๋อ
မုတ်လင်မရ
มงเลเมีย
มง ลง
<laughs>
มงเลมยา
มงเลเมีย
မုတ်လင်မရ
มงเลเมีย
မုတ်လင်မ ရ
อ๋อโอเค
มงเลมยา
အဲမုတ်လင်မရ
มงเลมยา
โอเค เดี๋ยวมาลองกินดู มาลองกินดู
ไทย say ขนมครก
Thailand
ไทย say
ขนมครก
ขนมครก
ခဏခု
เออขนมครกเลย
เนี่ย <laughs> ไทย
ขนมครก yes
มาลองกินดู
นี่ค่ะร้อนๆเลย อันนี้เป็นไส้อะไร
ดาวเหยียบไปหาไฟอีกหน่อยนึงถอยข้างหลังนู่นถอยไปข้างหลัง
นี่
นี่เห็นไหม
มาดูค่ะ นี่ อันนี้ไส้อะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมดู
มาลองชิมดูมาลองชิมดู
จืด
จืดใช่ไหม
ใช่ จืดเลย
แล้วมีอีกอันนึงไหมแบบที่เป็นแบบ spicy มีไหม
ไม่มี
อ๋อเหรอ
จืด
มันจะเป็นรสไข่ อ๋อ นี่ไง you try yeah okay thank you
โอ้ thank you.
อันนี้เป็น spicy
อืม
อันนี้
มันจะมีความเผ็ด
ชอบอันไหน เธอชอบอันไหน
ถ้ามีรสชาติหน่อยก็ spicy แต่ถ้าไม่มีรสชาติเลยก็คือจืดเลย
อ๋อ เดี๋ยวขอลองชิมหน่อย ขอลองชิมหน่อย อันนี้เป็นรสจืดใช่ไหม
อืม จืดเลย มันจืด
จืด จะมีความมัน
จืดๆมันๆลองมาทานได้นะ
เนี่ย นี่ไงเขาจะควักอย่างนี้ โอ้นี่ไงนี่ไง อันนี้คือเขาจะควักกันอย่างนี้เลยนะครับ
ควักแล้วคว่ำให้เป็นคู่ นี่
นี่ครับเนี่ย ขายได้เรื่อยๆเลยนะมีคนมาซื้อตลอดเลย
ใช่ค่ะเนี่ย
นี่
สตรีทฟู้ดค่ะที่เมียนมา ต้องมาลองค่ะขนมครกดูทำร้อนๆเลย8 ชิ้น 1,000
1,000 ก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ10ประมาณนั้น ประมาณ10 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปโอเค thank you thank you bye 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 bye. <laughs>